รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับถือเป็นเส้นทางสัญจรหลักของคนบางกอก ใช้คำแบบนี้ครับเพราะว่าคนกรุงเทพในสมัยโบราณ การเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งใช้เส้นทางน้ำเป็นหลักครับ แต่ว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปวิถีชีวิตเปลี่ยนไปครับแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเป็นเส้นทางในการเดินทาง หรือว่าการสัญจรสำหรับคนบางกลุ่ม แต่ว่าหลักๆ แล้วถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สามารถเรียนรู้วิถีชีวิต ทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ จนมีการเปรียบเปรยครับว่าการที่ชาวต่างชาติแวะเวียนมาที่กรุงเทพ แล้วไม่ได้ล่องลำน้ำเจ้าพระยาสัมผัส วิวทิวทัศน์ข้างทาง เรียนรู้วิถีชีวิตริมสายน้ำของคนกรุงเทพ ถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพนะครับ วันนี้ที่เกริ่นแบบนี้ครับผมเอิร์ธสันติที่สุขนันท์กับทีเด็ดเมืองไทย จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับเจ้าของธุรกิจครับที่บุกเบิกเรือสำราญล่องลำน้ำเจ้าพระยา แต่ที่เจ๋งมากไปกว่านั้นก็คือการทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้สำเร็จง่ายๆครับเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวรอติดตามในช่วงของทีเด็ดเมืองไทย แต่ว่าช่วงแรกนะครับเราไปรับแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องราวของอาชีพกันก่อน กับทีเด็ดอาชีพและคุณเอฟธัญนพครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดไอเดียอาชีพกับวัสดุแปลกใหม่ครับซึ่งวัสดุตัวนี้ผมยังงงอยู่เลยครับว่ามันสามารถนำมาต่อยอดกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายได้อย่างไร นั่นก็คือจุกไม้ก๊อกนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าจุกไม้ก๊อกเนี่ยนะมันมีต้นกำเนิดมาจากเปลือกของต้นโอ๊กครับแต่ว่าเจ้าของอาชีพนะเขานำมาใส่ไอเดียลงไป จนกระทั่งกลายเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากจุกไม้ก๊อกครับเป็นไงฮะน่าสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับว่าจะเจ๋งและเด็ดขนาดไหนไปเลยครับพี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่ากระเป๋าที่ทำมาจากไม้ก๊อกเนี่ยที่มีชื่อว่า Mademoiselle เนี่ยนะหน้าตาเป็นยังไงแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่าดีหรือเปล่าแข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับคุณพาครับด้านในครับตามผมมาเลยฮะสวัสดีครับคุณพาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณพาครับวันนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมมาดูหน่อยว่ากระเป๋านี่อันนี้ทำมาจากไม้ก๊อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะก่อนอื่นขอถามเลยว่าจุดเริ่มต้นของไอเดียเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ไงฮะ
คือเริ่มจากที่เราเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเราก็หาวัสดุต่างๆ
ครับ
เพื่อมาทำกระเป๋า
อ๋อครับผม
เราอยากมีความแตกต่างเกิดขึ้นใช่คราวเนี้ยเราไปเจอร้านที่ทำวัสดุทำรองเท้าเป็นไม้คอกอะค่ะเป็นตันๆเหมือนทำส้นรองเท้าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเอามาทำกระเป๋า
ครับ ครับ มันโดน
ใช่มันสวย texture มันสวยใช่ค่ะ
ครับผมมันแปลกใช่ไหม ครับผม
เราก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะเอา texture เนี้ยมาทำเป็นกระเป๋าได้เราก็ทดลองเอาไปแช่น้ำ
ครับ อืม ครับผมทำไมถึงต้องแช่น้ำเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะ เพราะว่าพอทำกระเป๋าปุ๊บทุกแบบกระเป๋ามันต้องโดนน้ำโดนเหงื่อโดน
อ๋อเวลาเราจับเราสัมผัสอะไรนะครับครับผม
ใช่ใช่ค่ะเราก็เลยตัดสินใจเอาเนี้ยไปแช่น้ำไว้คืนนึงแล้วเราก็มาลองขยี้เฮ้ยมันอยู่อ่ะ
ครับ ผมคิดว่ามันคงจะยุ่ยแบบหลุดออกไปไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะมันยังทนอยู่เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาอันเนี้ยไปตัดเป็นกระเป๋าแต่ว่าใช้เทคนิคเพิ่มเติมก็คือให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น
อ้อ ครับ ครับก่อนที่จะมาเป็นกระเป๋าที่เห็นอยู่ตอนนี้มันมีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วมีวิธีการแก้ไขอุปสรรคยังไงครับ
ค่ะ อ่าก็คือพอเราเริ่มมาทำอันนี้เราต้องให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเออไม้คอกมันเป็นยังไงผ้ามันเป็นยังไงกับลูกค้าทุกคนนะคะ
ครับ อืม ในส่วนของการต่อยอดบ้างตอนนี้การตลาดนี่ต่อยอดยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้ผลตอบรับดีมากค่อนข้างดีเลยแล้วแบบเป็นสิ่งแปลกใหม่ทุกคนเออชอบชอบในงานเรา
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ต่อยอดมีแบบความวาไรตีมากขึ้นเริ่มแรกที่เราทำกระเป๋าคนถามว่าไม่มีเคสเหรอ
อ๋อ
เออเราก็เลยแบบ
เดี๋ยวก่อนนะเคสนี่คือเคส iPhone น่ะเหรอเฮ้ยจริงเหรอครับเออเดี๋ยวขอดูหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือให้ช่างนะคะอัดเป็นเทคนิคเดียวกับการทำเคสหนังนั่นแหละค่ะ
ครับผม ครับผมอ๋อ
ใช่ คืออันนี้มันค่อนข้างเป็นไม้ความสกปรกเนี่ยมันจะมีใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คนแบบเออเป็นเคสที่แบบเป็นเคสที่เป็นลายไม้จริงๆเป็นไม้จริงๆมีใช่ค่ะ
ครับผม อืม แปลก ครับผมแล้วพื้นผิวเวลา texture เวลาสัมผัสก็เป็นไม้จริงๆ นะครับถามถึงอนาคตบ้างดีกว่าตอนนี้อนาคตนะครับมีโครงการหรือว่ามีอะไรที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยคือจริงๆแล้วเราอยากเอาตัววัสดุเนี้ยมาเป็นของตกแต่งบ้าน
ครับผม
ใช่แล้วก็
คือจากชิ้นเล็กๆทำให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะก็คือที่คิดไว้อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์
ครับอืม ครับผม
ใช่แล้วก็เป็นการแบบ built in อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่
อ๋อคืออย่างเช่นผนังแทนที่จะใช้ wallpaper ก็ใช้เป็นไม้ก๊อกแทน
ผนังด้วย ใช่ค่ะใช้ได้
นะครับดูให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
จริงๆมันมีการใช้งานอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะเพิ่มลูกเล่น
ครับผมอืม ครับผม
เพิ่มขึ้นไปให้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้หลายๆอย่าง
อืม ครับเอาละครับปิดท้ายนะครับอยากให้คุณพาเนี่ยฝากข้อคิดดีๆหรือว่าไอเดียดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ใช่ จริงๆเราไม่ต้องนับ1 2 3เพื่อจะเริ่มเราเริ่มทำมันเลยเราจะรู้ว่าเฮ้ยอะไรอะไรคือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้คือถึงแม้คุณล้มมันก็ลุกขึ้นมาทำใหม่ได้ที่พาทำอย่างเงี้ยถ้าพาไม่เริ่มทำกระเป๋าพาก็จะไม่ได้มาทำถึงไมคอกที่เป็นกระเป๋าไมคอก
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าความสำเร็จมันอาจจะอยู่ระหว่างทางที่เราไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม นะครับที่สำคัญคือต้องลงมือทำนั่นเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณพามากๆครับที่มาแบ่งปันไอเดียดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับทีเด็ดอาชีพในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นมาจากการทดลองจริงๆซึ่งคุณพายเนี่ยนำไม้ก๊อกที่สงสัยไปแช่น้ำนะครับจนกระทั่งรู้ว่ามันสามารถนำมาต่อยอดเป็นกระเป๋าเป็นข้าวของเครื่องใช้ได้หากคุณผู้ชมนะครับสงสัยอะไรนะครับแล้วก็กำลังมองหาสิ่งรอบๆตัวและสงสัยอยู่ว่ามันสามารถนำมาใช้งานได้จริงไหมทดลองทำเลยครับอย่ารอช้าครับไม่แน่นะครับคุณผู้ชมอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณพาก็ได้และถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงทีเด็ดอาชีพครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบกับพี่เอ้ยกันต่อเลยนะครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผม
ขอบคุณเอฟนะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันครับมาถึงช่วงผมกันบ้างนะครับกับทีเด็ดเมืองไทย วันนี้จะเป็นในแง่ของบุคคล ซึ่งมีความโดดเด่น และก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยครับผมนะครับขอต้อนรับคุณพิชิตกุลเกียรติเดชครับประธานบริษัทแกนเพร์ลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนะครับปัจจุบันนี่คุณพิชิตนี่ต้องรับผิดชอบงานด้านไหนยังไงบ้างเอ่ยเห็นบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ดูแลหลายด้านมาก
ผมบริหารที่นี่ก็คือบริหารมาจาก เริ่มต้นคนเดียวเลยนะครับจนมาถึงตอนนี้มีพนักงานรวมแล้วเกือบ300กว่าคน
ครับ
คือผมจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับด้านบริการ
ครับ
นะควบคุมเรื่องคุณภาพอาหาร
ครับ
แล้วก็ เรื่องการแสดงศิลปะ
ครับผมนะครับซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นรายการครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนกรุงเทพหรือว่าคนไทยที่อยู่จังหวัดอื่นแวะเวียนมาที่กรุงเทพเขาบอกว่าณปัจจุบันถ้ามาถึงกรุงเทพแล้วไม่ได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตริมสายน้ำไม่ได้มาขึ้นล่องเรือของเรือแกรนด์เพิร์ลเนี่ยเขาบอกว่าถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่พลิกมุมมองของแม่น้ำเจ้าพระยาหลายคนก็บอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จแบบนี้น่าอิจฉาจังเลยแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
ครับผมนะครับผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมทุกครั้งที่เจออุปสรรคนี้ให้กำลังใจกับตัวเองยังไงครับ
ครับ ที่ผ่านมาเราก็ผ่านมาได้
ครับ
นะครับเราต่อสู้มาได้ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ใช่ไหมถ้าวันนั้นวันที่เราลำบากวันนั้นที่ผ่านมาเนี่ย เรายอมแพ้ซะ
ครับ
เราก็คงจะไม่มีวันนี้
ครับผม
หนักหนาสาหัสจากมาจากไม่มีอะไรเลยติดลบด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะยังมาถึงวันนี้ได้แล้ววันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นไม่กลัวแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็มองดูคนอื่นแล้วเนี่ย ยังมีคนอีกมากมายนะครับที่เขารอโอกาสแบบนี้เขาไม่มีโอกาส
ครับ
ซึ่งเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นถ้าว่า ท่านผู้ใดหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านกำลังชมรายการนี้อยู่ก็
ครับ
อย่าท้อแท้ครับ
ครับผม
ครับความลำบากที่เกิดขึ้นนั่นนะมันไม่ลำบากตลอดชีวิตแล้วครับ
ครับผม
ถ้าท่านต่อสู้มุ่งมั่นยึดถือหลักๆนะยึดถือคุณธรรมขยันต่อสู้ ทำดีทุกอย่าง ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าวันโอกาสจะมาหาท่านและท่านจะประสบความสำเร็จ
ครับผมนะครับ กำลังจะเรียนถามเลยว่าถ้านักธุรกิจรุ่นใหม่หรือว่าแม้กระทั่งคนที่กำลังจะเริ่มต้นอยากประสบความสำเร็จคล้ายๆคุณพิชิตเวลามาเรียนถามว่าแบบเอ๊ะเขาอาจจะเพิ่งล้มเหลวหรือผิดหวังครั้งแรกเนี่ยเขาควรจะต้องให้กำลังใจตัวเองยังไง
ครับ ชีวิตที่พลิกผันนะฮะตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าทำไมผมเกิดมาถึงจนทำไมผมเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ผมถึงลำบากใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณพ่อเป็นกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราเด็กๆเราก็ต้องช่วยคุณพ่อเสร็จแล้วพอตอนโต เริ่มมาทำงานก็คิดตลอดเวลานะครับว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเราเรียนก็ไม่จบ
ครับ
ความฝันของนั้นก็คือขออย่างเดียวนะฮะ ขอให้เลี้ยงตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้เงินเดือนสัก 6,000 บาท 8,000 บาทถือว่าโอ้ยพอใจมากแล้ว
ครับ
ผมไปเรียนมาจากเมืองนอกเสร็จแล้วผมเรียนไม่จบ
ครับ
พอกลับมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่โกรธเห็นว่าเราเป็นเด็กเหลวไหลซึ่งเราไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าเราเลือกตัดสินใจที่จะไม่เรียนเอง ใช่ไหมฮะเราตัดสินใจกลับมาช่วยคุณพ่อ
ครับ
ทีนี้เรา ผานเงินที่บ้านเนี่ยไปเยอะมากตอนที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยผมก็เลยบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อครับ ผม ขอทำงานใช้ฟรี ใช้ไอ้เงินที่คุณพ่อใช้ไปเนี่ยนะชดใช้คุณพ่อให้หมดเลยผมจะไม่รับเงินเดือนขอผมอาศัยอยู่อาศัยกินกับคุณพ่อก็พอละ
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เสร็จแล้วผมก็ทำไป3 ปี 3 ปีที่ทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยผมจับทุกอย่างเลย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเชื่อมั่นผม ผมก็เลยไปดูแลงานเกี่ยวกับงานต้องใช้กำลังนะฮะ
ครับต้องเอาแรงเข้าแลก
เอาแรงเข้าแลก แต่มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้มาทุกวันนี้ก็เพราะความลำบาก
ครับ
มันหล่อหลอมชีวิตผมให้มาถึงวันนี้ได้
ครับผมปัจจุบันเรือแกรนด์เพิร์ลนี่ถือว่าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นเรือหรือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะคนไทยเลยชาวต่างชาติทุกคนก็จะต้องแวะเวียนมาแนวทางการทำธุรกิจก็ตามก็คืออยากจะสนับสนุนความเป็นไทยก็คือสอดแทรกเรื่องของวัฒนธรรมไทยเห็นมีการแสดงต่างๆหรือแม้กระทั่งประเพณีต่างๆก็เอาเรือเข้าไปสอดคล้องด้วยอย่างเช่นลอยกระทงใช่ไหมครับ
ครับ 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 ใช่ครับ
มีเทศกาลหรือว่ามีกิจกรรมอะไรอีกด้วยไหมครับ
เรือแกรนด์เพิร์ลเนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นเป็นเรือที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาในรูปแบบของเรือสำราญลำแรก
ครับ
เราเป็นคน บุกตลาดคนแรกเลยนะครับในสมัยที่ผมทำตอนนั้นเมื่อ14
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครทำ
ครับ
ตอนนั้นผมก็เริ่มต้นด้วย การแสดงโดยที่มีแซกโซโฟนนะฮะเป่าที่หัวเรือแล้วก็แสดงคนที่เป่าแซกนี่ก็สามารถที่จะร้องเพลงด้วยแล้วก็
ครับ
entertain ด้วย
ครับ
สามารถที่จะบรรยายสองฝากฝั่งได้ด้วยมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เรามีถึง 3-4 ลำจะมีลำใหม่ออกมาในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่เนื้อหาของเรื่องราวที่ล่องเรือเนี่ยนะฮะ ทางแกรนด์เพิร์ลของเราเนี่ยเราเน้นเรื่อง คุณภาพ
ครับ
กับคุณธรรม นะครับสามก็คือว่าเราเสริมด้วย ศิลปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้คนที่มาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้หลั่งไหลมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคนไทยใช่ไหมฮะอย่างที่พูดมาว่าเป็นคนไทยจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็อยากจะมาขึ้นสักครั้งนึงอยากมาเห็นแม่น้ำที่สวยงามแล้วก็อยากมา ทานอาหารที่อร่อยอร่อยใช่ไหมนั่งเรือที่ปลอดภัยสวยงาม
ครับผม หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่มาก็จะต้องมาแวะเวียนกันมาที่นี่เนี่ยแหละ
ผมก็เลยอยากจะให้ใน2 ชั่วโมงสั้นๆที่เราลอยล่องอยู่กลางลำน้ำเจ้าพระยาของผมเนี่ยให้ ผู้โดยสารทุกคนมาแล้วเนี่ยเขาได้ประสบกับความสุข นะฮะทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดหนึ่งก็คือไม่ต้องเสียเวลาทานอาหารที่ไหนและทานกันบนเรือสองก็คือว่าได้ชมวัฒนธรรม
ครับ
ได้เห็นบรรยากาศยามราตรีของ
วิถีชีวิตริมฝั่งสองแม่น้ำครับผมนะครับแล้วก็ขยายต่อเนื่องมาเป็นปัจจุบันก็คือเป็นร้านอาหารที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะครับคติประจำใจในการทำธุรกิจหรือว่าการดำเนินชีวิตของคุณพิชิตคืออะไรเอ่ย
ครับ เราต้องมีคุณภาพ
แล้วคุณภาพจะขายตัวมันเอง
มันจะขายตัวมันเอง
อ๋อ
อันดับที่สองก็คือว่าคุณจะต้องมีคุณธรรมด้วย
ครับ
คุณธรรมก็คือว่าคุณจะต้องมีศีลมีธรรมนะครับคุณจะต้อง รู้รักคนอื่น รู้ให้คนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรู้กตัญญูรู้คุณ
ครับ ครับผม
รู้ใช่ไหมว่าจะต้องขยันหมั่นเพียรรู้ว่าจะต้อง อดทนมัธยัสถ์
ครับผมเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนไทยก็จะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้คุณผู้ชมนะครับเรียกว่าได้แง่คิดที่ดีครับผมนะครับคุณพิชิตบอกไปแล้วนะครับว่าก็คือคนเราถ้าตั้งใจสักอย่างหนึ่งบวกกับความพยายามและแน่นอนประกอบไปด้วยคุณภาพและคุณธรรมวันหนึ่งสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอาชีพด้านอะไรก็ตามครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
นะฮะครับ ครับ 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 ขอบคุณครับ
ได้แง่คิดดีๆไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปเจอกับเอิร์ธอีกหนึ่งช่วงในทีเด็ดกทมครับ มาถึงช่วงทีเด็ดกทมครับผมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับการอาบน้ำแร่ครับแต่ไม่ใช่น้ำแร่แบบธรรมดาครับเป็นน้ำแร่แบบ original เหมือนญี่ปุ่นเด๊ะๆเลยนะครับที่เขาเรียกกันว่าการแช่อองเซ็นแล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นครับตอนนี้มีมาพร้อมให้คนไทยได้ใช้บริการกันกลางกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับที่นี่ครับยูโนโมริตามเข้าไปกันครับ และแขกรับเชิญนะครับที่จะมาบอกเล่ารายละเอียดกับบ่ออองเซ็นนะครับ